แขนทั้งสองข้างของเขาสั่นขึ้นมาเล็กน้อยก่อนที่แขนเสื้อทั้งสองข้างจะขาดวิ่นในพริบตา หลังจากแขนมีสัญลักษณ์โบราณซับซ้อนมากมายขึ้นพลังปราณมหาศาลก็ปกคลุมรอบกายในทันที ทว่าเขาก็ยังคงมิกล้าเข้าปะทะกับกิ่งหลิวที่ห่อหุ้มเอาไว้ด้วยพลังอันน่ากลัวอยู่ดีเช่นนั้นเขาจึงจำแลงเป็นเงาพร้อมถอยออกไปหลายร้อยจ้าง ตุ้ม หลังจากมีเสียงสนั่นหวั่นไหวดังขึ้นดินแดนบรรพบุรุษของเผ่าปีศาจก็เกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง มินานกิ่งหลิวสีทองก็ปักลงสู่พื้นดินพร้อมมีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้นจนเกิดเป็นรอยแยกที่ลึกสุดจะอย่างขึ้นมามากมาย ทว่าในวินาทีที่ชิวหลงหยุดการเคลื่อนไหวลงนั้น กิ่งหลิวสีทองกิ่งหนึ่งพลันพุ่งขึ้นมาที่ใต้ฝ่าเท้าของเขา มิเพียงเท่านั้น ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของชิวหลงต่างก็มีกิ่งหลิวสีทองประหลาดพุ่งออกมา เพียงชั่วพริบตา ชิวหลงมีสีหน้าเคร่งเครียดขึ้นทันทีแขนทั้งสองข้างสั่นเทาน้อยๆก่อนที่มือทั้งสองข้างจะมีเกล็ดมังกรห่อหุ้มเอาไว้พร้อมกับมีไอสีดำพวยพุ่งพุ่งออกมา ขณะเดียวกันทางด้านหลังของเขาก็มีภาพมายาขนาดใหญ่ที่ปกคลุมไปด้วยไอปีศาจมหาศาลปรากฏขึ้น ในเมื่อหลบมิพ้นเช่นนั้นก็คงต้องตอบโต้แล้ว วินาทีต่อมาชิวหลงได้เค้นพลังวิญญาณภายในกายขึ้นมาและมิมีการลังเลใดๆก่อนจะซัดหมัดเข้าใส่กิ่งหลิวสีทองตรงหน้า ตุ้ม วินาทีที่หมัดที่ห่อหุ้มด้วยเกล็ดมังกรปะทะเข้ากับกิ่งหลิวสีทอง ก็เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นก่อนที่ห้วงอากาศตรงหน้าของชิวหลงจะพังทลายลง วินาทีต่อมาขณะที่กิ่งหลิวสีทองกลายเป็นประกายไฟดวงเล็กๆและมลายหายไปในอากาศนั้น ชิวหลงคำรามเสียงต่ำก่อนหันหลังกลับอย่างรวดเร็วและซัดหมัดเข้าใส่กิ่งหลิวสีทองที่อยู่ทางด้านหลังอีกครั้ง จนเวลาผ่านไปมิถึงหนึ่งก้านธูป แม้พลังของผู้ที่ก้าวเข้าสู่ระดับจักรพรรดิซึ่งชิวหลงแสดงออกมาจะน่ากลัวเพียงใดแต่น่าเสียดายที่กิ่งหลิวสีทองมิเพียงมีพลังโจมตีที่แข็งแกร่งกว่าแล้วทว่ายังสามารถเพิ่มจำนวนมากขึ้นได้เรื่อยๆอีกด้วย แม้ชิวหลงจะมีตบารมีสูงส่งการป้องกันแข็งแกร่งแต่ในที่สุดก็ต้องพลาดท่าถูกกิ่งหลิวกิ่งหนึ่งแทงจนเป็นรูและชุ่มไปด้วยเลือด ขณะเดียวกันพวกบุรุษวัยกลางคนที่สวมชุดบัณฑิตสี่คนที่เหลือกำลังเฝ้าดูการต่อสู้อยู่มิไกลมากนัก ก็เหมือนจะพบความผิดปกติบางอย่างเข้าก่อนที่จะมีสีหน้าตื่นตระหนกขึ้นมา แดนสนธยา ถูกต้อง สตรีที่สวมอาภรณ์เขียวระดับจักรพรรดินางนี้หากมิมีสิ่งใดผิดพลาดมีความเป็นไปได้สูงที่นางจะรู้แจ้งถึงระดับแดนสนธยาในตำนานแล้ว เช่นนี้มิว่าชิวหลงจะโต้กลับเช่นไรเกรงว่าคืนนี้คงยากที่จะหนีความพ่ายแพ้ได้ เพราะในตำราโบราณได้บันทึกเอาไว้ว่า ต่อให้อยู่ในระดับจักรพรรดิเหมือนกัน ก็ยังมีการแบ่งแยกผู้แข็งแกร่งและผู้อ่อนแอและการรู้แจ้งในแดนสนธยาถือเป็นการแบ่งแยกความแข็งแกร่งในระดับจักรพรรดิได้อย่างหนึ่ง เช่นนั้นสตรีที่สวมอาภรณ์เขียวนางนี้มิเพียงแต่เป็นผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิแต่ยังคงเป็นจักรพรรดิขั้นสูงสุดอีกด้วย คิดถึงตรงนี้เหล่าบุรุษวัยกลางคนที่สวมชุดบัณฑิตทั้งสี่คนต่างก็หันไปสื่อสารกันทางสายตาก่อนจะพากันก้าวออกมาข้างหน้า ผู้อาวุโสขอได้โปรดยั้งมือด้วยขอรับ เหล่าบุรุษวัยกลางคนที่สวมชุดบัณฑิตทั้งสี่โค้งคำนับลงพร้อมกันด้วยท่าทางเคารพนอบน้อม ทว่าหลังจากที่ได้ยินเช่นนั้นเทพหลิวก็ยังคงเอ่ยอย่างมิแยแสว่าทางที่ดีพวกเจ้าอย่าได้ยื่นมือเข้ามายุ่งจะดีกว่ามิเช่นนั้นจะโทษว่าข้ามิเตือนมิได้นะ ได้ยินเช่นนั้นเหล่าบุรุษวัยกลางที่สวมชุดบัณฑิตทั้งสี่คนก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีท่าทางเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แม้พวกเขาจะสนิทสนมกับชิวหลง แต่ต่อหน้าผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิขั้นสูงสุดเช่นนี้ต่อให้พวกเขาร่วมมือกันก็ไร้ประโยชน์อยู่ดี และพวกเขายังรักตัวกลัวตายอยู่คงมิยอมสละตบะบารมีนับล้านปีของตัวเองเพื่อชิวหลงเพียงคนเดียวเป็นแน่ หลังจากชั่งใจครู่หนึ่งพวกเขาก็ทำได้เพียงมองชิวหลงที่เลือดท่วมกายราวกับสัตว์ร้ายที่ติดอยู่ในกับดักด้วยความสงสารก่อนจะถอยหลังไปเงียบๆตอนนั้นเอง โฮก หลังจากเสียงมังกรคำรามดังก้องไปทั่วท้องฟ้า ร่างของชิวหลงก็ระเบิดแสงสีดำออกมาไอปีศาจมหาศาลพลันพวยพุ่งพุ่งไปทั่วพื้นที่ มินานมังกรที่ปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีดำทั่วทั้งร่างและมีความยาวถึง100 จั้งก็ทะยานขึ้นฟ้าหวังที่จะหลบหนี ทว่าสีหน้าของเทพหลิวยังคงเรียบนิ่งและเอ่ยขึ้นเรียบๆว่า มิใช่ระดับจักรพรรดิก็เป็นเพียงมดปลวก